มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีต้นแปะก๊วยที่มีใบเป็นปลาทูทอดกรอบร้อนๆเนื้อฟูนุ่มให้ความรู้สึกราวกับแหวกว่ายอยู่ในมวลอากาศ ต้นแปะก๊วยปลาทูทอด นั่นก็คือชื่อของมันนั่นเอง มีสับปะรดเนื้อหวานอมเปรี้ยวชุ่มฉ่ำที่มีรสชาติผสานกับลูกพรุนหวานอร่อย ลูกสับปะรดพรุนนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีกุ้งล็อบสเตอร์เนื้อนุ่มที่หากเอาไปย่างก็จะมีกลิ่นหอมและเนื้อชุ่มฉ่ำเหมือนกับเนื้อ spare rib กุ้ง spare lobster นั่นเอง มีเห็ดออรินจิที่มีเนื้อเป็นพุดดิ้งเด้งดึงดังรสหวานอร่อยอยู่มากมายนั่นก็คือเห็ดออรินจิพุดดิ้งนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีกะหล่ำปลีที่ในแต่ละชั้นของใบอัดแน่นไปด้วยชีสแผ่น นั่นก็คือ กะหล่ำปลีชีสนั่นเอง และมีมะเขือเทศที่เมื่อสุกงอมเต็มที่ แล้วจะมีช็อกโกแลตซอสหวานๆไหลทะลักออกมา หรือก็คือมะเขือเทศช็อกโกแลตนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีไก่งวงชนิดหนึ่งที่เมื่อมันกางปีกออกมาแล้วก็จะมีผงปรุงรสเจ็ดรสปลิวลงมาทำให้เนื้อของพวกมันยิ่งทวีความล้ำลึกของรสชาติยิ่งขึ้น มันก็คือไก่งวงเจ็ดรสนั่นเอง มีทุ่งต้นคอตตอนที่มีสายไหมรสหวานอมเปรี้ยวจากน้ำแอปริคอตรสสดชื่นเรียกว่าทุ่งต้นแอปริคอตตอนนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีดอกโฮสกิแสนสวยชนิดหนึ่งที่ตรงเกสรนั้นมีขนมคิบิดังโงะเนื้อนุ่มเด้งดึงรสหวานอร่อยอยู่มันก็คือดอกโฮสคิบิดังโงะนั่นเอง มีอูฐที่ตรงหนอกอันเหมือนภูเขาทั้งสองของมันนั้นเป็นไอศครีมวานิลาหอมหวานซึ่งชื่อของมันก็คือ อูฐวานิลานั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีพุ่มไม้ที่แข็งราวกับก้อนหิน แต่สัมผัสกลับนุ่มนิ่มดุจใยไหม และหากลองหักออกมาชิมดูก็จะได้รสชาติของปลาโอกับสาหร่ายคอมบุรวมตัวกัน ซึ่งก็คือพุ่มปลาโอนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีกะหล่ำปลีหัวใหญ่เนื้อแน่นชุ่มฉ่ำที่ยากจะหาสิ่งใดเทียบห่อหุ้มร่างกายของหมีชนิดหนึ่ง มันมีชื่อว่าหมีกะหล่ำ มีบ่อน้ำร้อนที่มีน้ำซุปและโอเด้งชั้นดีที่สุดไหลออกมา มันก็คือโอเด้งออนเซ็นนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ว่า มีเนื้อติดมันที่มีมันไม่มากเกินไป และมีเนื้อแดงแสนนุ่มบานออกมาเป็นดอกกุหลาบ ที่มีรสชาติเหมือนดังต้องมนต์สะกด ดอกกุหลาบเนื้อนั่นเอง มีมดที่มีร่างกายเป็นลูกแอปเปิลสีแดงสดเนื้อกรอบหวานฉ่ำชื่อของมันก็คือมดแอปเปิลนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ว่ายังมีกลุ่มปลาทองที่มีรสชาติชุ่มฉ่ำของเกี๊ยวซ่าแฝงอยู่ เรียกกันว่าปลาทองเกี๊ยวซ่านั่นเอง และมีทุ่งทิวลิปที่เมื่อถึงเวลาบานแล้วก็จะมีพุดดิ้งหวานล้ำซ่อนอยู่ในนั้นเรียกกันว่าทิวลิปพุดดิ้งนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ว่า ในฤดูใบไม้ผลินั้นจะมีหญ้าหางม้าที่มีเกี๊ยวหลากหลายรสชาติขึ้นเต็มไปหมดนั่นก็คือเกี๊ยวหางม้านั่นเอง และมีม้าที่ร่างกายเป็นขนมมากระรองหวานฉ่ำมีรสอร่อยล้ำอย่างน่าอัศจรรย์ มีชื่อว่ามากะฮอสอาศัยอยู่โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่าภายในทะเลที่มีความหวานของน้ำตาลอยู่เต็มเปี่ยมนั้น มีเปลือกหอยรสชาติหวานปนขมราวกับสัมผัสของรักแรกอยู่ หรือก็คือ หอยรักแรกนั่นเอง และมีนาคที่ทุบเปลือกหอยจากบนท้องและกินมันซะนั่นก็คือนาคช็อกโกแลตนี่เอง มีเทือกเขาหินที่เมื่อถูกกระเทาะออกมาแล้วจะมีส่วนผสมแสนอร่อยมากมายรวมเป็นจิราชิซูชิอยู่ในนั้น เรียกกันว่า หินจิราชิซูชินั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีซอสยากิโซบะรสเข้มข้น และยากิโซบะเกลือผสมกลิ่นจางๆของมะนาวเล็กน้อยขึ้นปกคลุมตัวของควายทั่วไปหมดเรียกว่ายากิโซบัฟฟาโลนั่นเอง และมีผลไม้ที่เต็มไปด้วยน้ำมะนาวชั้นดีเป็นสุดยอดของทุเรียนทั้งปวง เรียกกันว่า เลมอนเนดทุเรียนนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีสุนัขพุดเดิ้ลที่ร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยองุ่นรสหวานแสนอร่อยเป็นที่สุดซึ่งก็คือเกรปพุดเดิ้ลนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีคลีโอเน่ที่ส่วนหัวทำมาจากลูกเกาลัดรสเข้มข้น เรียกกันว่าคลีโอเน่เกาลัดนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ ว่ามีดอกทัมโปโปที่เมื่อบานแล้วจะรูปร่างเหมือนกับขนมคิริทันโปะนั่นก็คือคิริทันโปโปะนั่นเอง และมีใบเวเฟอร์ที่ทำจากแป้งซึ่งแตกเป็นแผ่นๆเป็นแซนด์วิชที่มีไส้วานิลารสหวานสตรอเบอรี่หรือครีมช็อกโกแลตอยู่ในนั้น หรือเรียกกันว่าเวโฟตัสนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ว่า ยังมีกิ้งก่าชนิดหนึ่งที่มีหัวเป็นผลมะเขือเทศเนื้อหวานหอมชั้นเลิศเรียกว่า กิ้งก่ามะเขือเทศนั่นเอง มีสัตว์ที่มีคอเป็นปอเปี๊ยะทอดกรอบสีเหลืองทองชิ้นยาวยืดหอมกรุ่น มันก็คือยีราฟปอเปี๊ยะทอดนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ว่า มีปลาเมดากะที่เมื่อลองลิ้มชิมรสแล้วก็มีรสเหมือนกับถั่วแระ อาศัยอยู่ใต้ก้นแม่น้ำมันก็คือปลาเมดากะถั่วแระนั่นเอง และยังมีแมวน้ำที่มีรสชาติขมนิดๆแต่ก็หวานและนุ่มฟูแบบเอแคลร์ ชื่อของมันก็คือแมวน้ำเอแคลร์นั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ว่า ยังมีหอยเชลล์ที่อัดแน่นไปด้วยเนยสดเนื้อเนียนแสนเข้มข้นมันก็คือหอยเชลล์เนยสดนั่นเอง มีสันเขาที่สร้างขึ้นจากไอศครีมเจลาโต้ชั้นเลิศรสวานิลาสตรอเบอรี่และเมลอนชื่อว่าสันเขาเจลาโต้นั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง มีใครบางคนว่าเอาไว้ว่า ยังมีผลไม้อยู่ชนิดหนึ่งที่เมื่อสุกแล้วก็มีน้ำผลไม้รสหวานอัดแน่นมีรูปร่างดุจดังผลมะม่วงสีขาวนวล ชื่อของมันก็คือ มะม่วงไข่ต้มยางมะตูม มีเกาะที่ทำขึ้นมาจากบิสกิตกรุบกรอบหอมหวานมันก็คือเกาะบิสกิตนั่นเอง โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง